น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้ามาจัดชุด UL นะครับ บอกเลยว่า UL ชุดนี้ในงบ สองพันห้าร้อย นี่ <coughs> บอกเลยว่า UL ชุดนี้ในงบ สองพันห้าร้อย นี่โคตรจะสุดนะฮะ Daiwa Revros ครับ ตัวนี้เป็น แอล ที เบอร์ สองพัน นะครับ จะได้เป็นรอก หกจุดสอง น้ำหนักตัวรอก สองร้อยสิบห้า กรัม กำลังเบรกอยู่ที่ ห้า กิโลนะครับ สี่ ball bearing นะ Revros ตัวนี้แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับ แขนจะเป็นแกนนะครับ แล้วก็เป็นสีทองตัดดำซึ่งเข้ากับคันมากนะครับ คันจะเป็นด้ามก๊อกตัดดำแบบนี้เลยนะครับ ความสวยของคันนะ คันตัวนี้จะเป็นคันเอ่อ Camel นะครับ Camel weight จะอยู่ที่เอ่อสามขีดหก สามขีดหกระยะก็คือห้าฟุตหก สองท่อนนะครับ ท่อนล่างนี่จะมีแบบ blank ตัว blank เนี่ยจะเป็นลายเอ็กคอร์ดนะครับ มาจนถึงครึ่งท่อน แล้วก็ท่อนปลายตัวเนี้ยนะครับ จะได้เป็นปลาย solid นะครับ ปลาย solid ตัวนี้จะเหนียวมากนะครับ บอกเลยว่าเหนียวไม่หัก แต่อย่าไปทำแบบนี้ที่คันอื่นหรือร้านอื่นนะครับ หรือต่อให้ต่อให้ตัวมันเองก็ช่างถ้าเรายังไม่ซื้อเราไม่สมควรทำแบบนี้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้น้าเบียร์ทำได้เพราะน้าเบียร์รู้จุดรู้จังหวะอยู่แล้วนะครับ เหนียวมากเล่น UL โคตรดีนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็นี่น้าเบียร์ต่อช็อคไปให้โคตรเล็กโคตรเนียนนะครับ เล็กๆเนียนๆแบบนี้เลยนะ ต่อให้เรียบร้อยขึ้นสายให้เรียบร้อยสายที่ให้ไปครับจะเป็น V-Bass กันหน้าอ่าตัวนี้ พี อี ถักสี่นะครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ รับน้ำหนักได้เอ่อแปดกิโลนะแล้วก็เหยื่อที่ให้ไปก็เป็นปลายางครับ แล้วก็กิฟ อ่ากระดี่จิ๋วของ V-Bass อีกหนึ่งตัวนะครับนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกค้าจ่ายมาอ่าสองพันห้าร้อย บาทนะครับนะสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวบอกลูกค้านิดหนึ่งตัวนี้ มันเคลือบมาแล้วมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นหยดแบบนี้นะ นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวใช้ไปเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะราคาตัวรอกเนี่ย Revros แอล ที สองพันเนี่ยครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวคัน Camel ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนะนะครับ อันนี้ราคานี้คันเนี่ยหกร้อย บาทรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สาย พี อี เก้าสิบ บาทอ่าปลายางชุดเท็กซัสนะครับ พร้อมเหยื่อพร้อมปลายาง spare อีกสามตัวนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัว หกสิบห้า บาท แล้วก็กระดี่ V-Bass อีก สามสิบ บาทนะกระดี่ไซส์เล็กนะครับ งานงาน UL เหมาะมากตัวนี้บอกเลยเหมาะมากนะครับ แล้วก็กิฟเบอร์ศูนย์นะครับ ตัวเล็กสองร้อยสามสิบ บาท แล้วก็ สายช็อคสายหน้านะครับ ยี่สิบ ปอนด์อีกเท่าไหร่เนี่ยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีค่าส่งอีก หนึ่งร้อย บาทนะเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกค้าจ่ายมาแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวน้าเบียร์ก็ทำการจะส่งให้วันนี้เลยนะถ้าใครอยากจัดชุดกับน้าเบียร์ก็ทักมาได้ แต่ว่าขอ ขอความร่วมมือโอนก่อนนะครับ โอนก่อนนะ โอนก่อนแล้วค่อยจัดนะครับ เพราะว่าเด็กๆมาทักกันมาเยอะนะครับ แล้วเราเวลามันค่อนข้างจำกัดนิดนึงเนาะโอเคนะ ถ้าเข้าใจก็โอนก่อนครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอบคุณที่อุดหนุนครับ ขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผม